สวัสดีครับจากช่องไว้นะครับบัวนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดบ้านรามนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับมิถุนายน เท่าไหร่ไป
โลรองสามสิบห้าครับ
ฮะ เขาไม่รอเหรอ สามห้า
อยู่ไหน เป็นแม่ลูก
ลองสามหมื่นห้า ไหนแก
ลูกแกเอาวัวลง
ตัวนี้ลองสามหมื่นห้านะครับ
โอเค
อวบดิอ้วนดิวัวหน้าทำพ่อ
เดี๋ยวถามไปรอดู
ถ้าเป็นวัวขุนมันก็จะอ่อนอยู่แต่ทำพ่อพันธุ์ได้วัวอย่างนี้ นัดนี้ปกติเขานัดเข้าบ่ายสามโมงนะครับแต่เขาปล่อยวัวเข้าตั้งแต่เที่ยง วัวก็เลยยังน้อยๆอยู่
วัวเรือร้อย
วัวก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ใครก็จะเกาะรถเกาะก่อนได้ก่อน อันนี้แม่เล่นี่ เบ้สี่พันได้ไหม
พี่ขอห้าพันเจ็ดไป
มันผอม
ห้าพันห้าแล้วพี่
ยอมแล้ว
ไม่ได้อะไรหรอกพี่
สี่พันห้าขายได้ไหม
ขอห้าพันห้าเธอไม่ได้ว่าคนนี้คนนี้ให้หรอกพี่เขาก็ให้กว่าว่า
สี่พันห้า
เกินห้าพันไปสัก
ให้สี่พันห้า
สี่ร้อยห้าร้อยก็ได้
ห้าพันไม่ไหวพี่มันผอม
เอาไปสามร้อยแล้วพี่เด้อไม่ได้อะไรหรอกผมขายออกให้พี่ไปหรอก
รอดห้าพันไหม
รอดไม่ได้เลยพี่แต่แต่ราคานี่ก็ขาดทุนแล้วแต่ว่าขายพี่ไป
ไม่ขาดหรอก
นะพี่
ว่า
พี่ไม่แพงหรอก
เอาสี่พันห้าขายได้ไหม
ไม่ได้พี่ ขอห้าห้าพันสี่ห้าพันสามก็ได้ไป
ห้าพันขายไหม
ขออีกสามร้อยไป
ไม่ห้าพัน
ร้อยเพียว
ห้าพันพอ ห้าพัน
สองร้อยก็ให้ไปพี่ใหญ่
เราก็จะพ่นสเปรย์ นะครับ ทำตำหนิไว้ว่าเราซื้อแล้ว หอมๆเลยซื้อไปขุนนะครับ ลูกค้าสั่งเอาไปขุนเองเชือดเอง น้ำหนักตัวตอนนี้ประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบโล ตัวนี้นะครับ เขาจะเอาสองหมื่นกว่าเขาจะเอาสองหมื่นเทิร์นนะครับ ผมให้เขารอดสองหมื่นครับ <coughs> เจ้าของจะเอาสองหมื่นสาม วัวร้องยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อลงมาเหลือสองหมื่นสาม วัวอายุประมาณสามปีกว่า สวยนะครับในวัวสเปค แต่ราคาแพงไปหน่อย หน้ามันดีคอมันดีนะแต่ตัวมันสั้นหน่อยนึงนะครับ หน้าดีคอดีแต่ตัวสั้นหน่อยนึง สั้นด้วยเตี้ยด้วยหน่อย แต่สวยครับ นี่ตัวนี้เราซื้อ ตัวนี้วัวสองหมื่นกว่านะครับ นี่สเปคนะครับ หน้าดีคอดีนะครับ สูงดี ไม่เขินนะครับ ลึก นะครับ ตัวนี้ตัว แม่ลี่อีกแม่หนึ่งที่เราซื้อนะครับ อย่างตัวเมื่อกี้นะครับ <coughs> ซื้อเมื่อกี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ก็ จะใหญ่กว่า ตัวนี้จะติดติดเนื้อกว่า ตัวนั้นจะผอมหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้แต่ราคาแพงกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณสองร้อยกว่านะครับ คือลูกค้าซื้อไปขุนเองนะครับ แล้วก็เชือดเอง เอาวัวไม่แก่นะครับ แต่ไม่อ่อนมาก เอากลางๆ สาวๆนะครับ เนื้อจะได้นุ่มๆนะครับ ขุนเองเชือดเองขายเองนะครับ อ่า แม่จะเอาสองหมื่นสี่นะครับ ตัวนี้บามันแดง ไว้สองหมื่นหนึ่งพันครับ สเปคนะฮะสเปคดี สวยเลยครับ แต่ตัวมันสั้นหน่อยนึง นี่ จะเอาสองหมื่นสี่นะครับ ผมให้สองหมื่นพัน แม่จะบาทแล้วเลย
นั่นล่ะมันได้สุดๆคือสี่ล่ะค่ะ
สุดๆ
เต็มที่แล้ว
พันหนึ่งว่าได้ปะ
บ่บ่ได้ค่ะบ่ได้มันขาดทุนไหมขาดทุนอีหลี
สี่พันซื้อว่าได้ดิแม่สันๆหนึ่ง
ซื้อให้ก็ได้เหรอเนาะ
ซื้อให้มันได้อยู่แม่พูดถึงว่าซื้อให้แล้วลูกไปส่งมันบ่ฮอดราคาส่งมันบ่ฮอดนั้น
มันเต็มที่มันได้
มันซื้อไปมันจะขาดทุน
บ่ขาดดอกค่ะ
เอาสิบห้าร้อยได้ปะ สองหมื่นสิบห้าร้อย เท่าใดได้ นี่แม่จะได้ลง YouTube ก่อนไหมเนี่ย เท่าใดได้เอาคนละคำไปแล้ว
ค่ะ
คำยังไงเท่าใดแล้วเลย สุด
สองหมื่นสามพันหาเต็มที่เลย
เอาสองพันขายปะ
โอ้ยสองหมื่นสามพันหาบอกผิด
สองหมื่นสองขายปะ ลูกให้สองหมื่นสอง
เอาสามเอามา
สามพันมันซื้ออะไรดอกมันสาร
บ่
เขาใกล้ๆหน่อยๆนึงเด็ดหัว
เอาสามไปขอเนี่ยแม่ขอเนี่ยไปให้ผู้เฒ่าขอเนี่ยขอฮือ
สองพัน ขอผมยุขอทุนผมเนาะ
เหลือตนผู้เฒ่าเนี่ย
ขอกำไรแค่เนี้ยไป
เออก็ขอกำไร
ไปสองพันละ เอาเงินเอาขึ้นรถเลย
ขอไปสามไป
บอสสองหมื่นสอง
มัน มันเหลือตัวเดียวก็แม่สุดท้าย
กันนั่นละลูกกับว่าตัวเดียวกันละ มันสั่นป้อมๆนึง เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเสือส่งมัน ไป
เอาสองหากันเอาเอา
บอบอขอตัวเดียว
สองหาสองหา
สองพัน
อ๋อสองหาสองหา บ่สองหาเด้อสองหาบ่ได้สองหาเก้าที่สองหา เออสองหา
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน
เอาไปขึ้นรถไปเอาตังค์พอ
เออสองหมื่นสองพันห้าร้อยเอา
สองหมื่นสองพัน
บ่ได้สองหา
ได้
ได้จังไหนคนบอกเกี่ยวสองหาเนาะ
มันแพงแมงลูกไปเล่มน้ำคนละหน่อย
เล่มน้ำกันนั่นล่ะ
บ่เล่มดอกแม่เอาหอดปานนั้นกับเบิดสุบาทแล้วลูกจะได้กินหยัง ไปเล่มเงินลอยคือกันเอาได้ซื้อกันอีกโดนๆให้หนากันเทีย สองหมื่นสองนะครับณเวลานี้นะครับประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามโมงเย็นนะครับ วัวเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเป็น วัวเล่ตัวเมียนะครับประมาณนี้นะครับ เยอะนะครับ คร่าวๆในตลาดวันนี้ประมาณเจ็ดแปดร้อยตัว ก็ไม่ถือว่าแน่นเท่าไหร่ ปกติมันจะต้องพันกว่านะครับ แต่แดดร้อนมาก เมลี่นะครับ จะเอาแปดพันให้หกพัน ซื้อไปขุนนะพร้อมหน่อย พอสุดเลยเท่าไหร่ ไปพอแล้ว
เจ็ดพันไป
เอาหกพันห้าขายไหม
หกพันไม่ขายหรอก
หกพันห้า
ไม่ได้หรอก
ยอมหกพันห้าไม่ได้ ไว้ก่อน
ห้าได้ห้าร้อย
ให้หกพันห้าไม่ขายครับ แม่นี่จะเอา สองหมื่นสาม เวียดให้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
การเมืองเด้
เนี่ย ตัวนี้หกพันห้า เจ้าของจะเอาเจ็ดพันห้า บรรยากาศตอนเย็นครับวันนี้เลิกแล้วครับ เริ่มกลับแล้ว เข้าเที่ยงนะครับเย็นก็ปล่อยกลับแล้ว น้องบอยนะครับ อันนี้ รถที่มาเอาวัวเวียดเดี๋ยวพาไปดูสเปควัวเวียดซื้อนะ นี่นี่เท่าแก่เวียดนะครับ เท่าแก่เวียดนะครับ อันนี้วัวเวียดนะครับ วันนี้เวียดเข้าน้อยนะครับซื้อได้เจ้าเดียว เจ้าเดียวที่มาจากไหนนี่สเปคเวียดชอบนะครับนี่เล่นะครับอ้วนหนาๆตูดแน่นๆนะครับท้ายเยอะๆเนื้อเยอะๆนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ซื้อหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด วันนี้วัวถูกนะครับนี่ หมื่นเจ็ด นี่นะครับวัวจะเป็นทรงนี้หมดเลยไปเวียดนะครับวัวชุดนี้ ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันเนี่ย เป็นทรงสเปคเวียดนะครับที่ชอบเลยนะครับ เล่หนังบางๆนะครับอ้วนธรรมชาตินะครับ ที่บอกว่าชอบอ้วนธรรมชาติคือ เวลากว่าจะไปถึงเวียดนะครับข้ามลาวไป กว่าจะไปถึงกว่าจะได้กินนะครับ วัวที่อ้วนหญ้าเนี่ยมันจะยุบช้านะครับแต่ถ้าวัวที่อ้วนอ้วนอาหารตัวเมียเนี่ยถ้าอ้วนอาหารมันจะมันแล้วมันจะยุบไวน้ำหนักมันจะหายเยอะ นะครับอย่างวัวขุนเนี่ยกินอาหารเนี่ยหายห้าสิบโลวัวอ้วนหญ้าหายสามสิบโล ประมาณนี้นะครับข้อเปรียบเทียบนะครับ นี่นะครับ นี่วัวอ้วนหญ้าจะตูดย้อยๆแต่บางตัวก็เป็นวัวขุนที่เขาขุนแล้วเอามาขายนะครับ แต่คือภาพรวมก็คิดซะว่ามันเป็นวัวอ้วนหญ้าแล้วเพราะว่ามันอยู่ในตลาด อย่างนี้อ้วนหญ้านี่ครับนี่ นี่อ้วนหญ้าแน่นอนนะครับนี่ ชุดนี้น่าจะ เกือบเกือบร้อยตัวซื้อได้เกือบร้อยตัวนะครับ อ่านี่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าผอมนะไปถึงไปถึงเวียดนี่ผอมมากเลย ถ้าอย่างนี้อ้วนเนี่ยไปถึงเวียดก็จะ หายน้อยหน่อย ก็จะเหลือเนื้ออยู่นะครับนี่ นะครับ โหชุดนี้พัก หนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้ข้ามแล้ว อ่า นี่นะครับให้ดู ชุดนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง paveena ค้าวัวนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูอีกนะครับตอนขึ้นรถเสร็จนะครับวัวชุดนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นวัวนะครับ มีน้องๆมาช่วยขึ้นนะครับ
ทีมงานคุณภาพครับ
นี่ครับขึ้นเสร็จล็อกหน้าใส่สิบหกตัว ใส่แล้วต้องต้องต้องตัดนะครับถ้าไม่ตัดเวลานอนแล้วเชือกมันจะรัดคอเดี๋ยวเกิดการสูญเสีย มันจะตุยนะครับ สิบหก มึงไม่นับบอกมึงตัดไป จังวะกูว่าแล้ววะ จ้างกันนับบ่ครบไง คันได้ตัดปล่อยแล้ว ถ้าได้ตัดปล่อยแล้วมันนับยากนะครับวัวมันนอน รถไม่มีเวลาจอดครับ รถนี้ใส่ น่าจะประมาณสามสิบ
โลสามร้อยแล้วไม่ล้างเขาอายเขาครับ
ชุดนี้จะไปลงห้องพักก่อนหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้ข้าม นครพนม น้องบอยนะครับขึ้นเองขับเองคัดเองนะครับ
แฮ่
ชื่อ
ขับโดยเสียบอยหกสิบโลสิบสองโล